ไปดีพี่น้องมาพบกับเฮาคือเก่าบ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล ตอนนี้ก็อยู่มาเฮือนแม่ใหญ่ได้อพี่น้องมาผูกแขนแม่ใหญ่ แม่ใหญ่มาแต่ หกหมอแหละพี่น้องก็ผูกแขนให้เรา วันชื่นเฮ็ดสูตรควันเราวัน มื้อนี้ผูกแขนพี่น้อง ตอนนี้ก็ผูก เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องผูก มีแต่ไอ้น้องเองนั่นแหละมาพี่น้องมากินข้าวนำกันกินข้าวเช้า ผูกแขนแล้วก็กินข้าวพี่น้อง นะนี่
ผม ป้าป้าผมเนี่ย ผม อยู่เพียงจนช่วยก็จังมาน่ะ
อะไรเปล่าแม่บ่แม่บ่ย่อง
ฮะ บอก
โอ้ยเอาง่วงออกแต่คอก <laughs> ยามเบ็ด <laughs> ก็เลยช่วย
นี่ พวกไปแห้งค่ะ ตาที่ตีตีนี่
ไอ้อยู่ครัวพวกอยู่ครัวเลย กินอยู่พี่
นี่นี่ แม่ฮุบอยู่ในจานฮุบไปเลยแก้มมันจะเป็นยัง
พวกอยู่ในครัว <laughs> งัวช่องอยู่ครัวพี่น้อง
อายุไปแม่เอาเนี่ยเบิดแล้ว ยกขวดปีนนี่
นี่นี่แตงนี่นี่แตง
หมูก็ตัวใหญ่เติบเนาะ
มันคืองานนะครับคอยพ้นครับใหม่ๆกระดูกสันหลังเอาแห้งว่าคักเลย
เออแม่นะ
แล่นเมื่อแล่นน่ะเออ
โอ้มีแต่กระดูก
เอ้ามันจะไปนี่แหละหมูจีมันติ
ยังไงเลือดแปลง
ได้ให้มาควบ
พี่น้องไปเบิดแหละ อืม หมูก็มีแต่มันพี่น้องเอ้ยมีแต่น้ำมัน อืม
คนเท่นี่มามันชันบอกแล้ว
ตอนกินบ่ได้ถ่ายพี่น้อง
แล้วนะ
ง่าย
จะเห็นแล้ว
นะ มันจะลงตลาดพี่น้อง อาบโมงกัน เขาพอเนี่ยพอไป
เฮ้ย
หมอเอมันอายกล้องพี่น้อง
ไปเดี๋ยวเอ้ย กินจะกินได้กินจะกินได้เอาพวนอ่ะ เจ้านี่เจ้า
หมอคง เมื่ออะไรคงมาเนี่ย ยัง หาเมียก่อนสิ เพื่อนเขาก่อนไปเลย มันเจ้าแตง ไปเลยพี่น้องตอนนี้ก็แปดโมงเลย มันผูกแขนไม่ใหญ่สู่ควันเราแหละผูกแขนสู่ควันเราพี่น้อง อันนี้ก็ แดดเลยพี่น้องเลย อันนี้ฮะเจ้าแตง
โอ้ยโอ้ยได้แต่ปีนี่นะปีปีหน้านี่ มาแจ้งเห็น
เพื่อนบ้านเพื่อย
เห็นมาแล้วลง
ตั้งแหวงหัวยาง
ได้เดือนสองเดือน
โอ้แม่ใหญ่อีแม่บ่ทันเมื่อแม่วันดงพี่น้อง ยังอยู่ยังอยู่น้ำแม่ใหญ่อยู่
มึงรู้ในทุนในทุนอยู่ไทยเดือน
คลิปนี้ก็สิบ่ยาวได้อพี่น้องเอาละพี่น้องที่จบคลิปไว้ตรงนี้พบกันคลิปหน้ามากะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้อง